สวัสดีค่ะ มาทำอาหารกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู แกงส้มชะอมไข่ค่ะ มาดูเครื่องปรุงค่ะ มีอะไรบ้าง มีกุ้งค่ะ 12 ตัวค่ะ แกะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของชะอมไข่ก็จะมีไข่ค่ะ ไข่เบอร์2 3-4 ใบนะคะ ชะอม 2 กรัมค่ะ ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีน้ำพริกแกงส้ม 100 กรัม ปลาช่อนต้ม 2 ชิ้นค่ะ เราจะแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ตำใส่กับพริกแกง เพิ่มกะปิลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณปลายช้อนโต๊ะนะคะ หอมแดงค่ะ ประมาณ 4-5 หัว แล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูอีก 5-6 เม็ดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลา รสดีรสหมู 1 ก้อนค่ะ น้ำมะนาวค่ะ 1 ลูก แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนสัดส่วนแล้วเราจะตวงแล้วก็ลงไว้ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเรามาเด็ดชะอมก่อนค่ะ เด็ดชะอมไว้แล้วก็แกะเนื้อปลาไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปตำน้ำพริกกัน ชะอมเราก็จะเด็ดเอาแต่อ่อนๆนะคะ วิธีเด็ดเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเด็ดชะอมนะคะ มันจะมีหนามต้องระวังด้วยค่ะ ที่อ่อนๆแล้วก็เด็ดเอาแบบนี้เลยค่ะ อ่อนๆแล้วก็เอาเลยนะคะ ส่วนที่แบบนี้ค่ะ ที่อ่อนๆแล้วก็เด็ดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบอ่อนๆแบบนี้เราก็เด็ดได้เลยค่ะ เด็ดความยาวประมาณนี้ค่ะ ส่วนแก่ๆแบบนี้นะคะ เราจะเด็ดเอาแต่ปลาย พอเด็ดปลายหมดแล้ว เราจะรูดให้ดูนะคะ จับ เพราะว่าหนามมันจะทิ่มมือนะคะ ถ้าเรารูดไม่ถูกทาง เราจะจับตรงปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็รูดลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรารูดขึ้นแบบนี้มันจะทิ่มมือนะคะ เราต้องจับปลายแล้วก็รูดลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะแก่ เราจะเอาแต่ใบ แล้วก็จับแบบนี้นะคะ แล้วก็รูดลงมา รูดลงมาแบบนี้ค่ะ ส่วนยอดมันเราก็เด็ดเอา ชะอมเราก็เด็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำไข่ทอดกันค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่4ใบเลยนะ ไข่4 ฟอง ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ แค่ชะอมกับไข่ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะเวลาเราไปใส่แกง ประมาณนี้ค่ะ เอาแช่ไว้ก่อน เดี๋ยวมาตำน้ำพริกก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปก่อน ส่วนที่ตำ แยกลงไปก่อนนะคะ ละเอียดแยกลงไปก่อนค่ะ ตำพริกแล้วใส่หอมแดงค่ะ ตำหอมแดงก่อน ละเอียดแล้วเราก็ใส่ กะปิลงไปค่ะ ใส่เนื้อปลาช่อนที่แกะเรียบร้อยค่ะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะเนาะ2ชิ้น ตำให้ละเอียดก่อนค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาเราละเอียดดีแล้วค่ะ เราจะใส่พริกแกงเข้าไปตำด้วยเลย พริกแกงส้มเนี่ยค่ะ100 กรัมนี้ใส่เข้าไปตำด้วยกันเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลย ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปเลย พอชะอมสุกแล้วเราก็แกงต่อเลยค่ะ น้ำต้มปลาช่อนนะคะ เราจะเทลงไปเป็นน้ำแกงค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ เราจะใช้น้ำแกงประมาณ1 ลิตรเนาะ อันนี้ยังไม่ถึง1 ลิตร เราจะเพิ่มน้ำเปล่าไป นิดหน่อยค่ะ ให้ถึง1 ลิตร เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำแกง1 ลิตร เราจะปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปเลย คนอซุปก้อนหมูค่ะ 1 ก้อนลงไปเลยค่ะ พริกแกงส้มของพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ นะคะ พริกแกงเราจะข้นน่าทานเลยล่ะค่ะ ถ้าใช้เนื้อปลา น้ำแกงเราข้นน่าทานมากเลยค่ะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ 1 ช้อน 2 3 เราจะใส่น้ำตาลปี๊บ 3 ช้อนก่อนนะคะ ค่อยๆปรุงก็ได้ค่ะ น้ำตาลกับ ส่วนของน้ำตาลกับน้ำมะขามความเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ค่อยๆปรุงก็ได้นะคะ ถ้าเราเติมตุ้มลงไปทีเดียวเลย ถ้ามันหวานมากหรือเปรี้ยวมากขึ้นมาเราจะแก้ยากนะคะ พอน้ำตาลละลายเราจะชิมรสดูก่อนค่ะ ส่วนน้ำมะขามเปียกกับมะนาวเราจะเติมสุดท้ายเลยนะคะ กลิ่นหอมเครื่องแกงขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะเติมไปเมื่อกี้3เนาะ เป็น4ช้อนโต๊ะ ทีนี้เราก็จะใส่กุ้งเราลงไปเลยค่ะ กุ้งเราใส่ลงไปเลย 12 ตัววันนี้ ส่วนไข่ชะอมของเราเนี่ยเราจะใส่สุดท้ายเลยไม่ต้องต้มเลยนะคะ พอทุกอย่างสุกแล้วเราค่อยหั่นเป็นชิ้นๆเราค่อยใส่สุดท้ายค่ะ ไม่ต้องใส่พร้อมกับกุ้งนะคะ น้ำแกงเราพอดีมากค่ะ ความเข้มข้นของน้ำแกง ความหวานความเค็มพอดีแล้วค่ะ กุ้งเราสุกเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำ มะขามเปียกเก็บมาเองค่ะ ของปีนี้เลยใหม่ๆ เราจะใส่ลงไป มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ มะขามเปียก ต้นเนี้ย ทั้งใส่ลงไปค่ะ ทั้งเนื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เนื้อมะขามก็ไม่เป็นไร ใส่ลงไปเลย 2 ช้อนโต๊ะดูก่อน 2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะเมื่อกี้ ยังไม่เปรี้ยวค่ะ มะขามต้นนี้ไม่เปรี้ยว 3 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวด้วย ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกอย่างเดียวมันจะแบบนวลๆไปนะคะ แกงส้มเรา เราจะบีบมะนาวด้วยสุดท้ายเลยค่ะ ให้รสชาติมันเด็ดขึ้นมานะคะ ความหวาน ความเค็ม ความเปรี้ยว พอดีแล้วค่ะ ถ้าบีบมะนาวแล้วก็พอดีเลยค่ะ เผ็ดนิดๆนะคะวันนี้ ไม่ทำเผ็ดมากค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราจะหั่นชะอมมาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ชะอมเราหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำประมาณนี้นะคะ ถ้าใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงส้มชะอมของเรา น้ำเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะคะ น้ำแกงส้มอร่อยมากๆเลยค่ะ มะนาวค่ะ 1 ลูกเราจะบีบลงไปเลย ความอร่อยของแกงส้มเราจะอร่อยมากๆขึ้นเลยนะคะ มาด้วยมะนาวสด หิวข้าวขึ้นมาทันทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ น่าทานมากเลย หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ